ครับก็กราบสวัสดีสมาชิก YouTube ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะลบช่อง YouTube นะครับ ที่เป็นช่อง YouTube Channel ของตัวเองนะครับ ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะต้องไปเข้าแอปของ YouTube ก่อนนะครับ ขอโทษทีครับ เข้าผิด เมื่อกี้เป็น YouTube Channel นะ เป็น YouTube เฉยๆนะครับ เมื่อเข้ามาที่ช่อง YouTube แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ ปึ๊บ เราก็จะมาเจอ หน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกตรงที่ Your Channel หรือช่องของคุณนะครับ ใครที่เป็นภาษาไทย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องของคุณ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Your Channel นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ใช่ไหม ให้ เราไปกดตรง เครื่องหมาย ไข่ปลาตรงข้างบนนี้นะครับ เครื่องหมายไข่ปลาตรงนี้นะ กดเข้าไปเลย ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรา เข้าไปกดตรงที่ Help and Feedback นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ ความช่วยเหลือ นะครับ กับอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้นะครับภาษาไทยก็จะเหมือนกันนะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม เราก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไป ก็จะเจอคำว่า delete all hide your channel นะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ ผมก็จะกดเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราใช่ไหม แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ ทุกคนนะครับเพื่อนๆนะครับ ปรากฏตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะ นี่นะ กดตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไป มันก็จะมีตรงนี้นะครับ โน้ตเนี่ยนะ อ่านว่าอะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ตรงนี้นะจ๊ะ โน้ตเด็ดอะไรไม่รู้ Enter Google Account นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะจ๊ะ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ รอครับ รอ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ใช่ไหม ให้ทุกคนนะครับ เลื่อนลงมา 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 นี่ step ที่2นะครับ step ที่2อ่ะ อยู่ที่ step ที่2นี้นะ นะจ๊ะนะจ๊ะ step ที่2นี้นะจ๊ะ แล้วให้พวกเราไปคลิกตรงที่ info your account นะครับ กดเข้าไปเลย info your account ปึ๊บ มันก็จะกระเด้งขึ้นมาหน้านี้นะฮะ แดชบอร์ดอะไรต่างๆ ไม่ต้องสนใจ ให้พวกเราไปคลิกตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ รูปของเราตรงนี้นะจ๊ะ กดไปเลย ปึ๊บ มันก็จะฟ้องบัญชีนะครับ ของผมเนี่ยที่ใช้อยู่ตอนนี้เป็นบัญชีหลัก อีกบัญชีหนึ่งให้มากดตรงนี้ I want to delete this I want to delete this คลิก this คลิกตรงนี้นะจ๊ะ แทมทะแทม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  โอเคมาถึงหน้านี้แล้วคุณก็คลิกตรงนี้อ๋อไม่ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไป ที่ จัดการบัญชี กดเข้าไป จะสังเกตเห็นว่าเป็นบัญชีนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วคุณก็มาทำการ ลบบัญชี กดลบเข้าไปเลยครับ 3 2 1แล้วก็ใส่รหัสผ่าน พอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็เลื่อนลงไปนะครับเลื่อนลงไปเลื่อนลงไป แล้วก็ติ๊กถูกให้หมดใช่ ช่างแม่งนะ แล้วทุกคนก็กดลบช่องทุกคนก็จะหายไปนะครับ หมายถึงการลบช่องนี้นะ ช่องนี้นะเพราะว่าผมมีช่องอยู่2ช่องนะครับ คือกิ๊กก๊อก Channel กับพ่อใจกิ๊กก๊อกวันนี้ผมต้องการลบพ่อใจกิ๊กก๊อกนะครับผมก็กดลบบัญชีตรงนี้ไปเลยนะครับ ลบไป มันจะทำการลบปั๊ม บัญชีของแบรนด์ คำเชิญที่ กำหนดได้อีเมล บัญชีที่ลบออกคุณไม่มีบัญชีแบรนด์ที่ลบออก ก็เป็นว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบนะครับ